สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยป.1 โดยครูจ๋า พบกันอีกแล้วค่ะวันนี้ เรายังอยู่กันที่บทที่ 10 ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านเขียนคำกันนะคะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ค่ะเพื่อให้นักเรียนสามารถผสมพยัญชนะและสระเป็นคำได้ และให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำได้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านตามคุณครูกันนะคะไปกันเลยค่ะ ฝึกอ่านเขียนคำแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ พา พออาพา พา ชู ชออูชู ชู นี่ นออีนี นีไม่เอกนี่ นี่ เขา ขอเอาเขา เขา เมื่อ มอเอือเมื่อเมื่อไม่เอกเมื่อ เมื่อ ให้ หอไอไห ไหไม่โทให้ ให้ ภูผา ภู พออูภู ผา ผออาผา ภูผา ใบบัว ใบ บอไอใบ บัว บออัวบัว ใบบัว ทะแนะ ทะ ทออะทะ แนะ นอแอะแนะ ทะแนะ ตัวโต ตัว ตออัวตัว โต ตอโอโต ตัวโต ดีใจ ดี ดออีดี ใจ จอไอใจ ดีใจ ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กงเป็นคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ ช้าง ชออางอช้างช้างไม่โทช้าง ช้าง หางหออางอหาง หาง จูง จออูงอจูง จูง ฝูง ฝออูงอฝูง ฝูง ของ ขอองอของ ของ แย่ง ยอแองอแยง แยงไม้เอกแย่ง แย่ง เสียงร้อง เสียง สอเอียงอเสียง ร้อง รอองอรอง รองไม้โทร้อง เสียงร้อง สองข้าง สอง สอองอสอง ข้าง ขออางอขาง ขางไม้โทข้าง ข้าง สองข้าง กางมุ้ง กาง กอางอกาง มุ้ง มออุงอมุง มุงไม้โทมุ้ง กางมุ้ง กรุงกริ๋ง กรุง กรออุงอกรุง กรุงไม้จัตวากรุง กริ๋ง กรออิงอกริง กริงไม้จัตวากริ๋ง กรุงกริ๋ง วิ่งแข่ง วิ่ง วออิงอวิง วิงไม้เอกวิ่ง แข่ง ขอแองอแข็ง แข็งไม้เอกแข่ง วิ่งแข่ง ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กน แม่กนคือตัวที่มีนอหนูสะกดนะคะ กิน กออินอกิน กิน ดิน ดออินอดิน ดิน แขน ขอแอนอแขน แขน งาน งออานองาน งาน เรียน รอเอียนอเรียน เรียน ป้อน ปออนอปอน ปอนไม้โทป้อน ป้อน ชื่นบาน ชื่น ชออือนอชื่น ชื่นไม้เอกชื่น บาน บออานอบาน ชื่นบาน บ้านเรือน บ้าน บออานอบาน บานไม้โทบ้าน เรือน รอเอือนอเรือน บ้านเรือน เพื่อนเล่น เพื่อน พอเอือนอเพื่อน เพื่อนไม้เอกเพื่อน เล่น ลอเอนอเล่น เล่นไม้เอกเล่น เพื่อนเล่น เช่นกัน เช่น ชอเอนอเช่น เช่นไม้เอกเช่น กัน กออะนอกัน เช่นกัน ฝันหวาน ฝัน ฝออะนอฝัน หวาน หวออานอหวาน ฝันหวาน เด็กๆอ่านแจกลูกสะกดคำเสร็จแล้วค่ะ ให้เด็กๆไปอ่านทบทวนเป็นคำในหน้า 116 อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านมากจะได้อ่านคล่องๆค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆไปทำภาระงานท้ายชั่วโมงนี้กันค่ะ ภาระงานวันนี้ ให้นักเรียนฝึกอ่านในหน้า 116 อ่านจนคล่องเลยนะคะ วันนี้ไม่ต้องส่งชิ้นงานค่ะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ